สวัสดีครับผมอยู่ เมกาบางนาครับจัดรายการ clearance sale ของเซ็นทรัลพาวเวอร์บายนะครับ ลดเยอะมากครับ วันนี้ผมจะพาดูบูธ aiwa นะครับโอ้โห ของถูกจริงๆครับ บูธ aiwa ครับผม นี่ครับที่เมกาบางนานะครับ เริ่มแล้วครับวันนี้ครับผม ลดสูงสุด 50% นะครับ โอ้มีหลายรุ่นเลยนะครับ บัตรเครดิตเซ็นทรัลบัตรเครดิตร่วมรายการมีลดเพิ่มนะครับมี on top แบ่งชำระ 0% ด้วยนะครับเครดิตที่ร่วมรายการโอ้สูงสุด 15 เดือน 0% ด้วยนะครับ มีลดด้วยนะฮะบัตรเครดิตร่วมรายการลด 3% นะครับ ครับ โอ้มีทุกรุ่นนะครับรุ่นใหม่รุ่นเก่ามีหมดนะครับ โอ้รุ่นใหม่ก็มีครับนี่ ENIGMA Alpha 14,900 บาทเครดิตร่วมในการลดเพิ่ม 3% นะครับ แถมกระเป๋า aiwa สุดแถมตรงรุ่นเลยครับ MI-X800 นะครับ อย่าลืมมาดูนะครับผมที่ เมกาบางนานะครับงาน Power Buy Clearance